คืนหลอน ออนดิสคอร์ด ครับผมสวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว horror ทุกคนเฮ้ยของวันนี้จะอัพคือสามสิบเอ็ดธันวาคม
สามสิบเอ็ดธันวาอ้าวส่งเข้าปีใหม่ปะเนี่ย
<laughs> ส่งเข้าปีใหม่อ่ะให้เรื่องนี้ส่งเข้าปีใหม่ทุกคนแล้วกันนะโอเค
เผื่อคน เออ ครับ
อ่ะเรายังอยู่กับหนังสือศพใต้เตียงของคุณสรจักรนะครับผมตอนในวันนี้ก็จะอ่านเป็นตอนสุดท้ายของเล่มนี้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนฟังตอนที่แล้วมาต่อนะที่ที่เราเล่าอ่ะชื่อชื่อตอนชื่อตอนอะไรวะศพใต้เตียง
อ๋อใช่ศพใต้เตียง
ใช่ศพใต้เตียงก็คือชื่อหนังสือเลยศพใต้เตียง
ที่โยนผิดอันอ่ะเออ
เออแล้วก็อีกทีหนึ่งคือบทที่สองของเล่มนี้ต่อกันเลยก็คือเรื่องของจ้างฆ่าถ้าเกิดว่าทุกคนลองฟังศพใต้เตียงแล้วก็จ้างฆ่ารู้สึกว่าชอบแนวๆแบบว่าหักมุมตลกร้ายอะไรประมาณเนี้ยเออทุกคนสามารถแบบไปสนับสนุนสำนักพิมพ์ปริซึมได้ครับเขาไม่เป็น
ที่โยนผิดศพ
box set ของคุณสรจักรนะลองดูลองดูครับปกสวยๆแบบนี้นะครับ artwork สวยๆโอเคส่วนเรื่องจ้างฆ่าในวันนี้นะครับก็ยาวประมาณนึงเออแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆเล่านะมันเป็นตอนที่ตลกร้ายประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้มีเรื่องของศพสยองขวัญเข้ามาเกี่ยวแต่ว่าลองฟังดูเนาะมาจ้างฆ่าครับเริ่มต้นที่ตัวละครศักดิ์ชายศักดิ์ชายคือเกิดมาบนกองเงินกองทองก็คือเป็นคนรวยนะอ่าเขาอยู่ในโลกกลมๆใบนี้ตลอดมาประมาณสามสิบสองปีด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วก็มีความบันเทิงเริงรมย์ตลอดทั้งชีวิตเลยผู้หญิงรอบข้างให้คำจำกัดความกับศักดิ์ชายว่าเป็นชายที่เป็นหนุ่มหล่อรวยรวยทรัพย์มากแล้วก็เป็นคนร่าเริงถ้าเกิดว่าใครพูดว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญเนี่ยศักดิ์ชายจะหัวเราะให้กลิ้งเพราะว่าเขาเนี่ยรู้ค่าของมันอย่างแท้จริงคือเขารู้วิธีซื้อความสุขได้ด้วยเงินของเขาก็คือเป็นคนรวยอ่ะกูซื้อความสุขได้อ่ะ
อืมอืม อืม อืม อืม
เขาจำกัดความว่าคนที่แบบว่าไม่รู้ว่าเงินมันสามารถซื้อความสุขได้เนี่ยก็เป็นพวกไม่มีเงินกูเนี่ยรู้จักเป็นเงินทองเป็นอย่างดีอะไรประมาณนั้นอ่ะมีความสุขได้ด้วยการซื้อ
อืม
แม่ของศักดิ์ชายอ่ะเสียตั้งแต่เขายังแบบเบาะหน้าที่ของการใช้เงินให้ทันกับที่บิดาของศักดิ์ชายหามานะหาเงินมาน่ะคือตกเป็นของเขาเพียงผู้เดียวคือใช้เงินพ่อให้หมดก็พอเออก็คือพ่อเป็นคนหาเงินนะรวยจัด
โอ้โฮ อืม
คุณอาจจะเคยพบภาพของศักดิ์ชายเนี่ยทายาทคนเดียวของมหาเศรษฐีแวดล้อมไปด้วยเหล่าดาราที่มีชื่อเสียงทางหน้าหนังสือพิมพ์วารสารไฮโซบ้างหรืออาจจะได้ยินข่าวซุบซิบว่าเฮ้ยมีการจองรถสปอร์ตรุ่นล่าสุดทีละหลายๆคันเออนี่คือวิถีศักดิ์ชายเลยแต่แล้ววันหนึ่งช่วงเวลาแห่งความสุขกลับพลันมลายหายไปเหมือนก้อนเมฆถูกลมพัดบิดาของศักดิ์ชายฟุบหน้าลงกลางโต๊ะในที่ประชุมของบริษัทศักดิ์ชายกำลังนอนเอกเขนกในอ่างอาบน้ำพร้อมกับหญิงงามเขาไม่ทันได้ไปดูใจบิดาด้วยซ้ำไปพ่อเสียชีวิตขณะประชุมที่บริษัทชายหนุ่มตั้งตัวไม่ทันไม่รู้ว่าจะสานต่อธุรกิจของบิดายังไงดีเพราะไม่เคยคิดแม้แต่จะเรียนรู้มาก่อนหลังเสร็จสิ้นงานศพของบิดาสิ่งที่เขาอยากรู้มากที่สุดก็คือเงินที่เขาเคยเบิกจากพ่อเนี่ยที่ใช้อย่างคล่องมือเนี่ยมันจะเบิกยังไง
<chuckles> อืม อืม
และเขาจะต้องดึงเงินจากบริษัทออกมาได้ยังไงเออให้ก็คือปกติคือพ่อเป็นคนดึงเงินบริษัทออกมาแล้วก็โอนให้ลูกโอนตรง
อา
แต่นี่คือเงินมันอยู่ในบริษัทจะเอาออกมาไงเป็นค่าอะไรถูกป่ะมันก็ดึงออกมามันก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายละเออทีนี้คือจะจะดึงออกมาด้วยด้วยวิธีไหนดีวะเหนือสิ่งอื่นใดคือศักดิ์ชายไม่รู้ว่าจะแก้เกมธุรกิจนี้ที่กำลังดำเนินเนี่ยยังไงดีเกมธุรกิจที่ว่านั้นคือเป็นเกมที่ใครๆก็เคยได้ยินอยู่เจนหูนั่นคือการที่ผู้มีศักดิ์เป็นอาน้องชายแท้ๆของพ่อและเป็นหุ้นส่วนสำคัญอันดับสองของบริษัทได้ร่วมมือกับผู้ถือหุ้นรายย่อยประกาศตัวเข้าครอบงำการบริหารของบริษัทนี้เขาตั้งตัวเองเป็นประธานบริษัทคนต่อไปคือ
เออ อืม อืม
พี่ชายตายน้องขึ้นไปแทนและก่อนหน้านี้คือน้องเป็นคนเป็นคนช่วยบริหารด้วยอันดับสองก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทนอันนี้คือในทางธุรกิจก็คือไม่ผิดถูกป่ะเออแต่ศักดิ์ชายเป็นลูกแล้วบอร์ดบริหารจะแบบลูกก็ไม่เคยเรียนรู้ธุรกิจแล้วจะให้ลูกทำต่อได้ไงวะอะไรเงี้ยเออ
อืม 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 อืม
ก็เลยควบรวมกันอ่ะงั้นให้น้องชายแท้ๆของเขานะเออขึ้นขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทนทีนี้ก็มานั่งคิดศักดิ์ชายนั่งคิดเฮียเอาไงดีวะเนี่ยแล้วแล้วกูจะได้เงินยังไงวะจะไปขออาเหรออาคือเป็นนักธุรกิจจัดๆอ่ะจะมาให้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายไงวะเออไม่ใช่พ่อใช่ไหมก็คือการที่จะตั้งลูกเป็นประธานบริษัทได้คือลูกจะต้องมีความรู้มาหนึ่งแต่นี่คือแม่งไม่ใช่เลยศักดิ์ชายกลายเป็นรองประธานบริษัทคือรอง
เออ อืม
under ของอานะเออรองประธานบริษัทผู้ซึ่งไม่มีสิทธิ์มีเสียงอันใดในการประชุมเลยซึ่งถ้าเกิดว่าว่ากันตามจริงเนี่ยชายหนุ่มก็ไม่ได้ปรารถนาตำแหน่งชื่อเสียงอยู่แล้วคือต้องการให้เงินทองสิ่งที่เขาต้องการคือโอนเงินมาเออจะเดี๋ยวเอามาชงมาใช้เองไม่ต้องแบบให้ทำงงทำงานก็ได้เออเออแค่โอนเงินมาให้ใช้ก็พอจะนำเงินไปหมุนเวียนของบริษัทเนี่ยคือออกมาใช้จ่ายยังไงคิดอยู่เรื่องเดียวคือกูจะต้องใช้เงินให้ได้มีเงินก้อนไหนที่สามารถนำมาจ่ายค่ารถที่สั่งจองเอาไว้อีรถซุปเปอร์คาร์ที่สั่งจองไว้อะไม่มีเงินผ่อนแล้ว
อืม
เออไม่ไม่มีเงินให้แล้วแล้วจะให้ทำยังไงกับบิลค่าแหวนเพชรห้าวงที่ถูกเรียกเก็บก็คือมีหนี้อ่ะเออเข้าใจปะตอนที่พ่ออยู่ก็คือไปไปดาวลงดาวรถมาแล้วคิดเอ้ยเดี๋ยวพ่อก็ให้ว่าเงินดงเงินดาวเงินผ่อนอะไรเงี้ยก็สบายไงแต่นี่คือแม่งไม่ใช่แล้วศักดิ์ชายเสนอขอเงินพิเศษจากประจำตำแหน่งของเขาคือเป็นรองประธานใช่ไหมเออขอเงินพิเศษได้ไหมเป็นเดือนเนี่ยสองแสนสามแสนแล้วก็ว่าไปอ่ะแต่ว่าที่ประชุมแน่นอนว่าปฏิเสธกูจะให้เงินมึงทำไมมันมันเป็นการผ่านเงินบริษัท
อืม
และก็ไม่ว่าเขาจะเสนอขอการใช้จ่ายเงินในรูปแบบไหนก็ตามคำตอบคือไม่ไม่มีเงินจากเขาเลยเว้ยนอกจากจะทำงานนะแต่คือไม่มีความรู้ไงเป็นคนไม่มีความรู้แล้วจะทำงานอะไรให้กับบริษัทตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยศักดิ์ชายเคยได้รับการพะเน้าพนอเอาอกเอาใจเหมือนเป็นลูกเทวดาเลยจนเขาเชื่อในคำขวัญประจำตัวเองที่ขึ้นมาว่าถ้าศักดิ์ชายต้องการศักดิ์ชายจะต้องได้เออเป็นลูกประมาณนี้
เออ โอ้โฮ
เออเป็นลูกประมาณนี้
สุด ๆ
ตอนนี้คือเขาทั้งโกรธและแค้นมากเงินมัดจำรถเนี่ยถูกยึดไปแล้วแหวนเพชรห้าวงก็ถูกเรียกคืนเพราะไม่มีเงินให้เขาพร้อมกับการยื่นโนติสจากสำนักงานทนายความกำหนดการท่องเที่ยวถูกยกเลิกกรรมการบริหารบริษัทเนี่ยมีมติไม่จ่ายเงินเดือนแก่ผู้บริหารแต่จะให้เงินในรูปแบบปันผลพิเศษรายปีแทนหรืออาจจะไม่จ่ายหากต้องขยายกิจการน้องแท้ๆของพ่อกำลังบีบให้เขาจนตรอกไอ้เงินที่ว่าคือ ถ้าต่อปีมีเงินก็เดี๋ยวจะให้เป็นรายปีแล้วกันแต่ก็อาจจะไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามีแผนในการขยายบริษัทก็คือไม่ได้เงินอ่ะเออ
อา
เหมือนบีบให้ออกอ่ะเออก็คือไม่ให้เงินเลยศักดิ์ชายกำลังคลั่งความแค้นสุมแน่นอกพวกเขาต้องการที่จะขายหุ้นออกมาเพื่อยังชีพและมันจะกว้านซื้อจนสุดท้ายเนี่ยสามารถครอบงำบริษัทได้เบ็ดเสร็จถึงตอนนั้นศักดิ์ชายก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครเอาแต่พวกมันลืมทางเลือกอีกสายหนึ่งทางเลือกที่สามารถแก้ปัญหาให้ศักดิ์ชายได้ชายหนุ่มตัดสินใจเลือกทางสายนี้ในคืนที่กลับมาบ้านแล้วพบว่าคนสวนและก็ยามหน้าบ้านเนี่ยพยายามสะบัดหน้าหนีกันหมดละเออคือแบบเฮ้ยพ่อก็ตายมันก็เป็นแค่ลูกที่ใช้เงินละว่าอะไรเงี้ยคนใช้ยังไม่เอาอ่ะเออกลับมาก็นั่งคิดศักดิ์ชายต้องการใครสักคนหนึ่งคนเดียวจริงคนที่สามารถจัดงานตามสั่งอย่างมีประสิทธิภาพได้แม่นยำเฉียบขาดไม่ทิ้งหลักฐานให้สาวกลับมาได้พอนึกออกไหมว่ามันคืองานอะไรไม่ทิ้งหลักฐาน
อืม อย่าบอกนะ
เออแม่นยำเฉียบขาดสาวมาไม่ได้แน่นอนคืนนั้นชายหนุ่มนอนไม่หลับความคิดแล่นจีเลยนับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หัวสมองเนี่ยถูกใช้อย่างจริงๆจังขว้างงูไม่พ้นคอคือสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นจับมือใครดมไม่ได้ศักดิ์ชายเป็นชายหนุ่มเสเพลประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคลุกคลีอยู่กับแหล่งเริงรมย์และการพนันเขาไม่เคยเกลือกกลั้วอาชญากรรมเลย การหานักฆ่ามือดีสักคนโดยไม่ให้คนรอบข้างรู้จึงเป็นเรื่องปวดหัวยิ่งนักเขาเคยได้ยินคนพูดถึงมือปืนเพชฌฆาตบ่อยครั้งแต่ว่าจะหาตัวยังไงมือปืนคนนั้นน่ะคือเหมือนเงามืดอ่ะเออจะต้องติดต่อผ่านคอนแทคภายในก็จะป่ะเออแล้วจะติดต่อยังไงดีวะขับรถไปตลาดเพชรบุรีไปถามแม่ค้าว่ามือปืนอยู่ไหนอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะเปิดสมุดหน้าเหลืองหาวิธีกำจัดมนุษย์มันมันไม่ใช่เออแล้วกูจะหามือปืนยังไงวะเนี่ยบ้าเส้นดีศักดิ์ชายคิดถึงการไปตีสนิทกับนักเลงปากซอยพาไปเลี้ยงเหล้าเมาจนได้ที่เรียบๆเคียงๆถามไม่มีมีมือปืนรับจ้างแบบฆ่าคงฆ่าคนไหมเงี้ยเออเรื่องเงินเนี่ยจ่ายไม่อั้นอยู่แล้วแต่จะมีอะไรเป็นหลักประกันว่าไอ้คนพวกเนี้ยระดับฝีมือพระกาฬจริงมันก็แค่นักเลงหน้าปากซอยเออที่สำคัญคือต้องไม่ย้อนเกล็ดก็คือไม่ไม่สาวมาถึงตัวเองนะหรือเอาไปพโนนพนาและถ้าเกิดว่าโชคร้ายเจอสายสืบตำรวจก็ชิบหายอนาคตป่นปี้แน่นอนจะเอาไงดีวะเนี่ยเออมือปืนแบบมืออาชีพบ้างอยู่ไหนวะการจ้างฆ่าใครสักคนหนึ่งดูง่ายดายมากถ้าเกิดว่าเราดูหนังแต่ว่าในชีวิตจริงคือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนักเลงหัวไม้ที่คอยติดสอยห้อยตามสองคนก็พึ่งพาอะไรไม่ได้พวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเป็นลูกกระจอกประดับบารมีเท่านั้นถ้าจะกล่าวว่าการหามือปืนฝีมือดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรคือมันก็ไม่ไม่เกินจริงอ่ะไกลลุงตื่นเช้ามาศักดิ์ชายยิ้มออกเฮ้ยเดี๋ยวนะมันยังพอมีทางนี่หว่าแสงไฟในห้องนอนดับลงขณะฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีทอง
เออ อืม
บ่ายวันรุ่งขึ้นชายหนุ่มตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มอีกทีหนึ่งอืมโอเคปัญหากำลังจะได้รับการแก้ไขเขาไม่คิดว่าแผนการที่วางไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดถ้าศักดิ์ชายต้องการศักดิ์ชายจะต้องได้อ่ะนึกแผนแล้วแล้ว
อื
ชายหนุ่มโทรไปหาเพื่อนซี้สอบถามเรื่องแหล่งทำพาสปอร์ตปลอมและคืนนั้นเองเขาก็ได้พาสปอร์ตในชื่อสมนึกสมวงศรีมาอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นสมนึกวันถัดมาไอ้สมนึกสมวงศรีมาเนี่ยจองตั๋วเครื่องบินไปกัวลาลัมเปอร์พร้อมจองห้องพักในแหล่งคาสิโนชื่อดังบนเทือกเขาสูงแบบอยู่บนเทือกเขาสูงมากนะห้องพักก็คือแบบมันจะแบบห้องพักสำหรับพวกแหล่งคาสิโนอ่ะเออคือลงมาปุ๊บก็จะมีแหล่งให้ลงให้เล่นพนงพนันอะไรพวกนั้นอ่ะจองตรงจองตั๋วจองห้องพักไปชายหนุ่มทยอยแลกเงินสด
ม อืม อา
ห้าหมื่น ดอลลาร์ซื้อวิกผมแล้วก็แว่นตากันคือแบบกันปกปิดคนมากก็คือนั่งเครื่องไปนะจะไปเที่ยวป่าสักอาทิตย์หนึ่งไปปีนคงปีนเขาบินออกนอกประเทศอย่างเงียบเชียบไม่ให้ใครรู้กัวลัมเปอร์ร้อนชื้นขณะที่แกรนติ้งไฮแลนด์มันคือชื่อเทือกเขานั้นที่มันเต็มไปด้วยมืออาชีพแบบในการเล่นพนันแล้วก็อาจจะมีมือปงมืออยู่บนนั้นอ่ะเออขึ้นไปมันสูงสุดแล้วมันก็เย็นสบายชายวัยกลางคนใส่แว่นกรอบทองผมปลอมกระเซาะกระเซิงเช่ารถในชื่อสมนึกขับจากสนามบินขึ้นไปยังยอดเขาเพียงลำพังอันนี้จริงคือศักดิ์ชายเนี่ยเคยมาคาสิโนแห่งนี้นับครั้งไม่ถ้วนละเออแต่ว่าเป็นเป็นการมาลงมาเล่นไงแต่นี่คือเป็นการมาที่ไม่เปิดเผยตัวศักดิ์ชายรอจนเย็นจึงใส่สูทเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บไปเข้าคาสิโนไปตรงไปที่บาร์เหล้ามีแขกมาใช้บริการเพียงสองสามคนนั่งกระจายกระจายอยู่ห่างเขาเลือกเก้าอี้หมุนติดเคาน์เตอร์รู้สึกพอใจเมื่อเห็นบาร์คนนี้เพราะว่าบาร์คนนี้รู้จักกันดีเออเคยเคยเจอแล้วหนวดฟงหนวดเฟิร์มเลยกำลังยืนเช็ดแก้วท่าทางเบื่อหน่ายนี่คือคนที่เขาต้องการมาหาเงียบไม่ปากมากพูดน้อยต่อยหนักเออเอบาร์เทนเดอร์คนนี้นะเหมือนแบบไม่ค่อยปากโป้งเป็นมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะบอยหลายคนเคยเล่ากิตติศัพท์ให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นเสือร้ายระดับเจ้าพ่อต่อมามีศัตรูมากจึงหันมาสังกัดคาสิโนแห่งนี้ศักดิ์ชายสั่งเบียร์ทั้งที่ดื่มปกติของเขาคือวิสกี้โซดานะเขานั่งเงียบ
อา อา
สังเกตการ ว่าไอ้คนเนี้ยจะแบบพูดคุยใครหรือเปล่าก็ไม่เห็นพูดคุยใครคือลูกค้ามาสั่งเหล้าชงเหล้าแล้วก็ให้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือแบบปากโป้งอะไรเงี้ยเออก็มืออาชีพอ่ะชงเหล้าก็ชงเหล้าอย่างเดียวทีนี้คือเมื่อเห็นปลอดคนปั๊บคนไม่มีแล้วออกไปแล้วเหลือแต่ศักดิ์ชายที่นั่งอยู่บนเคาน์เตอร์บาร์ใช่ไหมปุ๊บหยิบธนบัตรสิบดอลลาร์ใหม่เอี่ยมมากหนึ่งใบเขียนลงไปว่า need help อ่ะต้องการความช่วยเหลือเขียนลงไปบนแบงค์แล้วก็ยื่นไปเขาเป่าเบาๆแบงค์ปลิวไปตกในคอกปฏิบัติงานของชายร่างยักษ์คนนั้นบาร์เทนเดอร์นั้นนะหันมามองปึ๊บเออคุณทำเงินตกเขาก้มลงไปหยิบเงินให้เออช่างมันเถอะผมมีเยอะศักดิ์ชายพูดแบบนี้เอออ่ะเก็บไว้เถอะชายร่างยักษ์หรี่ตามองเห็นตัวอักษรบนแบงค์ need help ก็ยักไหล่ยัดเงินใส่กระเป๋า ต้องการอะไร บาร์เทนเดอร์ถามต้องการอะไร เขากระซิบทำทีเป็นยืนเช็ดแก้วนะ ศักดิ์ชายตอบว่าฆ่าใครสักคนอ่ะทีนี้ไอ้บาร์เทนเดอร์ก็แบบลืมมันไปซะลืมมันไปซะแล้วก็ถอยห่างออกไปศักดิ์ชายหยิบใบละร้อยดอลลาร์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่ะหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อเฮียสิบดอลลาร์ไม่อาจจะไม่พอว่ะนะครับไม่ให้ความร่วมมือหยิบร้อยดอลลาร์มาอ่ะแล้วก็แบบยื่นไปปื้อไปอ่ะเพิ่มไปอีกร้อยดอลลาร์แล้วก็ถามว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นนะถามว่าห้องอะไรอยู่ห้องอะไรเจ็ดศูนย์เจ็ดอ่ะศักดิ์ชายก็บอกไปนะคืนนี้ศักดิ์ชายไม่มีอารมณ์จะเล่น backgammon หรือว่าไปลงคาสิโนคาสิโนก็คือบอกเลขห้องไปไม่รู้ว่าใครจะติดต่อกลับมาใช่ไหมทีนี้คือรีบกลับห้องพักไปเปิดบงเปิดเบียร์นอนดูทีวีไปรอเวลาคนที่จะติดต่อมาตกดึกชายหนุ่มก็ผล็อยหลับไปปึ๊บโทรศัพท์หัวเตียงดังขึ้นประมาณตีสองเสียงชายแหลมเล็กเหมือนดัดจากปลายสายเนี่ยพูดช้าๆนะว่า ไปคนเดียวหลักกิโลที่สามสิบเดี๋ยวนี้พูดแค่นี้เป็นเป็นเสียงที่ดัดเออก็คือให้ศักดิ์ชายน่ะไปคนเดียวหลักกิโลเมตรที่สามสิบอ่ะฮะทีนี้ศักดิ์ชายก็เด้งตัวจากโซฟาเฮ้ยนี่มันการติดต่อนี่หว่าจากมือปืนเดี๋ยวนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้เหรอผู้ติดต่อคงไม่ต้องการให้ผู้จ้างเนี่ยมีโอกาสเตรียมตัวป้องกันปัญหาสายสืบตำรวจปลอมเออคือแบบให้ไปอยู่นี้เลยเหมือนแบบมึงไม่ต้องเตรียมตัวถ้าเป็นเป็นตำรวจนะเออเตรียมตัวไม่ทันใช่ไหม
อืม
อ่ะโอเคนับว่ารอบคอบดีศักดิ์ชายต้องการคนอย่างนี้เพราะเท่ากับว่าเป็นการให้ความปลอดภัยกับตัวเองด้วย
อืม
ชายหนุ่มคว้าโอเวอร์โค้ทมาใส่เสื้อโคงเสื้อโค้ทปุ๊บปุ๊บไปอากาศตีสองหนาวเหน็บมากแสงไฟหน้ารถตัดหมอกหนาตามทางลาดชันเนี่ยจนถึงหลักกิโลเมตรที่สามสิบเนี่ยสบปุ๊บถึงปุ๊บใส่บงใส่เบรกปุ๊บจอดเข้าข้างทางซุ่มดูชั่วครู่ในความมืดอ้าวแล้วถึงแล้วไงต่อวะเนี่ยไม่มีใครเลยไม่มีใครมีแต่ถุงกระดาษสีน้ำตาลมองเห็นมันวางอยู่ข้างๆหลักกิโลเป็นถุงกระดาษสีน้ำตาลลมชายพัดเข้าพลูสดชื่นมากลงไปปุ๊บอาจหยิบถุงกระดาษขึ้นมาดูในนั้นมีกระดาษขาวแผ่นหนึ่งแสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นตัวอักษรสั้นๆว่าใส่รูปถ่ายชื่อที่อยู่อ่ะเขียนไว้สั้นๆนะผู้รับจ้างไม่ต้องการปรากฏตัวและยังคงต้องการตรวจสอบว่าไอ้ศักดิ์ชายอ่ะคนที่จะจ้างเขาเนี่ยเป็นเป็นคนยังไงเออเป็นใครมาจากไหนเออแบบดีลกันก่อนก่อนที่มึงจะให้กูไปฆ่าคนอื่นเนี่ยมึงมึงบอกกูก่อนแล้ววันนี้ศักดิ์ชายคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะประวัติผู้ว่าจ้างก่อนรับงานอ๋อกันปัญหาตำรวจปลอมแปลงศักดิ์ชายรู้สึกอึดอัดแต่ในความเป็นจริงคือกูก็ไม่อยากเปิดเผยว่าว่ากูคือใครเนี่ยก็ไม่อยากให้มือปืนรู้อ่ะเออทำไมต้องมารู้จักนายจ้างวะเออกลัวการแบล็กเมล์แต่ว่ามาถึงขั้นนี้ละจะถอยก็ไม่ได้อะหากเขาไม่ทำตามคำสั่งคือมันก็จะแสดงท่าทีพิรุธแล้วมือปืนคิดว่าอ้าวมึงเป็นตำรวจปะเนี่ยแล้วมันมาฆ่าขึ้นมาทำไงวะเออศักดิ์ชายก็เริ่มคิดนะโอเคงั้นเออมันอาจจะเฝ้าดูที่ไหนสักที่หนึ่งในความมืดนี้บางทีกระสุนมันอาจจะปลิวมาก็ได้เออถ้าเกิดว่ายึกยักยึกยักอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะศักดิ์ชายค่อยๆล้วงมือควักกระเป๋าสตางค์ตัวเองขึ้นมาอย่างช้าๆแสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีอาวุธอะไรเขาไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าแต่ว่ารูปถ่ายในบัตรสมาชิกคลับเฮาส์แห่งนั้นน่ะที่ศักดิ์ชายมีเนี่ยอาจจะใช้ได้
เออ เออ เออ
ก็เลยหย่อนบัตรตัวเองเนี่ยลงไปในถุงและเขียนที่อยู่เพิ่มเติมไปว่าเออกูบริสุทธิ์ใจนะเชิญตรวจสอบไปเลยว่าเขาเป็นใครเขาเป็นคือถ้าตรวจสอบจริงคือก็เป็นลูกของคนที่นักธุรกิจตายไปแล้วก็จมจมตอกอยู่อ่ะเออไม่มีเงินใช้ประมาณนั้นแล้วเลยจะจ้างฆ่าอาตัวเองเออถ้าเกิดว่าสืบดีคือมือปืนไม่น่าจะรู้หลังจากทำตามคำสั่งเสร็จสิ้นปั๊บเขาขับรถกลับมานอนยาวรวดเดียวเลยคือขับปุ๊บถึงบงถึงบ่ายนี่นะเออก็นอนไปรอการติดต่อกลับมาอีกทีหนึ่งตกถึงค่ำไปบ่ายทีหนึ่งคืนนี้คือคนค่อนข้างแน่นเพราะว่าเป็นวันศุกร์เขาก็ยักคิ้วกับบาร์เทนเดอร์แบบติดต่อกลับมาละยักคิ้วให้บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์ถามติดต่อกลับมาหรือยังใช่ติดต่อกลับมาแล้วเขารอบคอบมากบาร์เทนเดอร์ก็เลยยิ้มอย่างพอใจอ่าโอเคถ้าดิวกันลงตัวก็อ่ะก็จ้างงจ้างงานไปแล้วกันไม่มีใครเคยเห็นเขาไม่มีใครรู้จักเขาเลยบาร์เทนเดอร์เริ่มเล่านะไอ้มือปืนนี่นะเออไม่มีใครเคยเห็นไม่มีใครรู้จักเขาเลยไม่มีใครเคยติดต่อได้เมื่อต้องการรับงานเขาจะติดต่อมาเองเท่านั้นคุณเนี่ยโชคดีมากที่ได้คนคนนี้ทำงานให้ราคาอาจจะแพงหน่อยนะเตรียมเงินเอาไว้ด้วยแพงมากเฮ้ยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมศักดิ์ชายพอจะมีเงินอยู่อ่ะมีแขกคนหนึ่งพุงพลุ้ยเลยมานั่งข้างๆสั่งเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์ก็เลยแยกตัวออกไปเออการสนทนาก็เลยเหมือนหยุดเพราะว่ามีคนมาแทรกเนาะศักดิ์ชายเดินออกจากบาร์ด้วยความสบายใจเขากลับมาที่ห้องรอเวลาติดต่ออีกครั้งหนึ่งการติดต่อครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นเวลาตีหนึ่งครึ่งเร็วกว่าเดิมครึ่งชั่วโมงศักดิ์ชายเข้าใจเหตุผลที่เวลาติดต่อเปลี่ยนไปจากเดิมมืออาชีพเท่านั้นถึงทำแบบนี้โทรศัพท์นั้นพูดขึ้นมาว่าเงิน สามหมื่น ดอลลาร์หลักกิโลที่สี่สิบสามเดี๋ยวนี้ตีหนึ่งครึ่งเอาเงินสดประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์เอาไปเดี๋ยวนี้ศักดิ์ชายก็แบบเฮียเอาเอาเอาก็ก็ได้วะกดเงินมาห้า ห้าหมื่นดอลลาร์ใช่ไหมเตรียมไว้อยู่แล้วอ่าโอเคเฮ้ยโอเคเขารับงานว่ะศักดิ์ชายกำมือชูขึ้นบนบนอากาศโอเคนักฆ่ารับงานแล้วเขารีบนับเงินสดโชคดีที่เตรียมเอาไว้พร้อมแล้วก็คว้าโอเวอร์โค้ทหลบสายหมอกไปปุ๊บปุ๊บขับรถไปปืดปืดปืดไปหลักกิโลเมตรที่สี่สิบสามพอถึงปุ๊บเห็นถุงกระดาษวางอยู่ศักดิ์ชายจอดรถเอาเงินใส่ถุงตามที่เขาเรียกใส่ถุงกระดาษไว้ข้อความข้อความถุงนะเขียนว่าเมื่องานเสร็จจ่ายที่เหลืออีก
เออ
สามหมื่น ดอลลาร์เอา เอาสามหมื่นนี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอวะเนี่ยศักดิ์ชายเริ่มคิดเฮียราคามัน
เหี้ย
มันแรงอยู่เนี่ยเออ
โอ้โฮ
รวมเบ็ดเสร็จ
เออ
หกหมื่น ดอลลาร์โอ้ที่บาร์เทนเดอร์พูดนี่แม่งไม่เกินจริงเลยคือแบบแม่งแพงอ่ะเออ
เออ แพง
ค่าคนหนึ่งคน
อืม
หกหมื่น ดอลลาร์เฮียชายหนุ่มกลืนน้ำลายเฮียแม่งเอ้ยเกือบล้านห้าบาทเอาไงวะเนี่ยแต่ก็คืออ่ะคุ้มแล้วกันถ้าเกิดว่าอาตายขึ้นไปแทนได้ใช้เงินบริษัทอ่ะยังไงก็คุ้มถือว่าเป็นการลงทุนชายหนุ่มใช้เวลาประมาณสองวันในวงพนันแถวนั้นคือรอการติดต่อกลับมานะรู้สึกเป็นกังวลนิดๆเมื่อคืนเนี่ยผู้รับจ้างไม่ติดต่อกลับมาเลยเขารอไปคืนนึงรอไปแล้วคืนแล้วคืนแล้วแบบเฮียมันหลอกเอาเงินกูปะวะหรือกูถูกต้มตุ๋นวะ
อา
เออก็คือให้เงินไปแล้วอะฟรีๆเลย สามหมื่น ดอลลาร์แล้วแม่งก็หายไปแล้วติดต่อก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหมเริ่มคิดหนักคืนนั้นศักดิ์ชายนอนไม่หลับรอเสียงโทรศัพท์จนหัวรุ่งความกังวลเพิ่มมากขึ้นเขาหลับตาลงตอนฟ้าเป็นสีทองคือนอนเช้าอ่ะเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือหัวค่ำแล้วศักดิ์ชายตัดสินใจแต่งตัวตรงไปที่บาร์ไปหาบาร์เทนเดอร์เขาคิดว่าบาร์เทนเดอร์เนี่ยคงช่วยอธิบายเหตุผลให้ได้เฮ้ยคุณวันนี้คุณท่าทางกังวลใจเนี่ยบาร์เทนเดอร์ถามเออชายร่างยักษ์ก็เช็ดกงเช็ดแก้วไปแล้วก็ถามเออผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงหายไปเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยเราจะได้เงินของผมไป สามหมื่นดอลลาร์ผมยัดใส่ซองแล้วก็ให้เขาไปแล้วแล้วเขาก็เงียบหายไปเลย อ่าว่าแต่คุณไปหลักกิโลเมตรที่เขาบอกใช่ไหมแล้วคุณก็ใส่เงินให้เขาเรียบร้อยดีใช่ไหมแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ไปผิดที่อะไรเงี้ยใช่เรียบร้อยดีแล้วนั่นมันก็คือทำให้ผมต้องกังวลว่าเขาเนี่ยจะเบี้ยวหรือเปล่าแล้วเขาหายไปไหนอ๋อไม่หรอกไม่หรอกบาร์เทนเดอร์หัวเราะเออเข้าใจความเป็นมืออาชีพของไอ้มือปืนแล้วนะสไตล์การทำงานของเขาเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อคุณจ่ายเงินไปแล้วงานมันจะเดินทันทีป่านนี้เขาคงไปอยู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วล่ะมั้งอ่ะบาร์เทนเดอร์พูดแบบนี้ป่านนี้คงไปอยู่เมืองไทยแล้วมั้งเหยื่ออาจจะถูกเก็บแล้วก็ได้เหยื่ออาจจะถูกเก็บแล้วก็ได้เมื่อเสร็จงานเนี่ยเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเองระหว่างที่เขาทำงานเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาไปอยู่ที่ไหนไม่มีทางติดต่อได้เขาเคยตามเหยื่อนานเป็นปีโดยไม่มีใครเห็นเลยร่องรอยก็ไม่มีเราจะรู้ว่าเขาจะติดต่อกลับมาทีเมื่องานเสร็จ ศักดิ์ชายฟังปั๊บก็พิศวงคำตอบ เดี๋ยวนะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะเริ่มงานได้ไงผมยังไม่ได้ให้ที่อยู่เลยว่าเขาจะให้เขาไปฆ่าใครไอ้ไอ้ชายหนุ่มบาร์เทนเดอร์แบบฮะเดี๋ยวนะแล้วแล้วมึงดิวกันยังไงวะเนี่ยแล้วมึงจ่ายเงินให้เขาคือมึงไม่ได้ให้เป้าหมายเขาเหรอ เฮ้ย
เออ
ไม่น่าเป็นไปได้นะไม่น่าเชื่อคือทุกครั้งที่เขาก่อนที่เขาจะรับเงินเนี่ยเขาจะตรวจสอบประวัติก่อนของเหยื่อประวัติของเหยื่อและก็ตีราคาตามความยากง่ายวันถัดมาเขาจะแจ้งราคาแล้วก็ให้คุณเนี่ยเอาเงินไปใส่ในซองแล้วแล้วแล้วคุณไม่ทำแบบนั้นเหรอ จบ <laughs> มึงเข้าใจไหม
อย่าบอก
ไอตอนใส่ประวัติตอนแรกอ่ะ มันให้ใส่ประวัติเหยื่อไม่ใช่ประวัติผู้จ้าง
เออ เออ เออ
คือไอ้ศักดิ์ชายอ่ะแนบบัตรตัวเองไปว่ากูเนี่ยเป็นผู้จ้างมึงคือเข้าใจผิดคือแบบอยากจะเสนอว่ากูไม่ได้เป็นสายตำรวจนะกูเป็นคนบริสุทธิ์นะนายจ้างมึงที่จะให้เงินมึงเนี่ยก็เลยแนบตัวเองไปสรุปคือมันให้แนบให้แนบเหยื่อและคือบาร์เทนเดอร์บอกว่าไอ้มือปืนคนนี้คือแม่งตามอยู่นานนับปีคือไม่มีร่องรอยอ่ะคือเท่ากับว่าไอ้ไอ้ศักดิ์ชายโดนตามอยู่
เออ อ้าว อืม เออ
เข้าใจปะ
เออ
<laughs> คือจ้างฆ่าตัวเอง
เออ
เออ timeline timeline มันจะงงนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันจะแปลกๆตั้งแต่ต้นแหละคือตอนกูอ่านนะกูรู้ตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้เขาถามนะเขาจะเขียนว่าเขาเขียนว่าอ่าตอนแรกคือมันให้ให้ไปที่หลักกิโลเมตรใช่ไหม
เออ อาใช่
คือในซองนั้นอ่ะเขาเขียนสั้นๆว่าใส่รูปถ่ายชื่อที่อยู่ แต่ไม่ได้บอกว่าเหยื่อแต่ศักดิ์ชัยอ่ะคิดว่าให้ใส่ประวัติของนายจ้างเพื่อที่จะ confirm ว่าไม่ใช่สายตำรวจก็เลยใส่ตัวเองไปแต่จริงคือไอ้ซองแรกอ่ะให้ใส่เหยื่อไปเลย
เออ เออ
เออ
ไม่ใส่ของตัวเองเฉย
ให้ใส่เป้าหมายไปเลยแต่แม่งใส่ตัวเองไปเออแล้วคือพอผ่านไปสองสามวันปุ๊บมันก็ตีราคาไงว่าแบบเฮ้ยไอคนเนี้ยตีราคาว่าเฮ้ยความยากง่ายในการฆ่าประมาณไหนวะก็เลยตีเป็นเงิน
เออ
หกหมื่น ดอลลาร์ก็เลยหั่นครึ่งเอา
เออ
สามหมื่น อ่ะไปใส่ซองแล้วก็เริ่มงานงานเสร็จแล้วค่อยอีก
เออ
สามหมื่น เออสรุปคือกระจ้างฆ่าตัวเอง
เออ เออ
เออสรุปคือศักดิ์ชัยมันจ้างฆ่าตัวเอง <laughs> มันก็เป็นตอนที่แบบ
อะไรวะน่ะ
แม่งก็ตลกร้ายเลยนะ
เออ
เออแล้วคือถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูไอ้ตรงที่ศักดิ์ชัยแบบเข้าใจผิดว่าให้ใส่ชื่อเนี่ยเขาก็จะพูดว่าผู้รับจ้างไม่ต้องการปรากฏตัวใช่ไหมแล้วคงต้องการตรวจสอบประวัติผู้ว่าจ้างก่อนว่าเออมันจะมีปัญหาเรื่องของตำรวจปลอมแปลงหรือเปล่าศักดิ์ชัยรู้สึกอึดอัดเพราะว่าไม่อยากเปิดเผยตัวตนแต่คืออ่ะถ้ามือปืนมันต้องการอยากจะรู้ว่าเราเป็นใครเนี่ยก็แนบรูปลงไปแล้วกันว่ากูบริสุทธิ์นะก็เลยแนบรูปตัวเองไปแล้วก็เรียบร้อยจ้างฆ่าตัวเองเออก็คือ
เออ เออ แล้วก็ เค มาตั้งไกล
<laughs> จ้างฆ่าตัวเอง
มา เออ มาตั้งไกล
เออแล้วคือมึงก็ต้องหลบเป็นปีเพราะว่าไอ้บาร์เทนเดอร์บอกว่าไอ้ดักข้าวเนี้ยคือแบบแม่งแยบยลมากคือแบบมันต้องเก็บทุกเม็ดแบบว่าไม่ให้ใครรู้อ่ะเออรอจังหวะเป๊ะจริงอ่ะค่อยฆ่าแล้วก็จะไม่มีใครรู้เลยเออว่าฆ่าไปแล้ว
การแอบรัก เออ
<laughs> คือตามเป็นปีอ่ะตามเป็นปีแล้วมึงคิดดูคือมึงต้องต้องหลบนักฆ่าเป็นมึงมึงจะแก้ปัญหาไง
เออ เออ ถ้า ถ้าจะเป็นอย่างงี้ไปแล้วเหรอ?
กูว่าเขียนเขียนใบไหมเขียนโน้ตไว้หน้าห้องแล้ว
เขียน บอกว่า "มึงผิดคน กูใส่รูปผิดขอโทษ"
เออกู
เงี้ยเหรอ?
<laughs> กูใส่กูใส่ลูกผิดคนอันนี้คือผมเองอะไรอย่างงี้ปะ
เออ
เออเพราะว่าไอ้ตอนเอาเงินมาให้มือปืนมันอาจจะไม่เห็นหน้าเลยนะว่าผู้จ้างเป็นใครเหมือนดิวดิวกันผ่านตรงกลางอ่ะ
เออ เออ อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เออ
เออก็ถ้าเกิดว่ามือปืนมันตามตามเราอยู่เงี้ยเราก็ต้องหาวิธีบอกว่าว่าเฮ้ยผิดคนไม่ใช่กู
เออใช่
ได้วะ <laughs> เขียน
ไม่แต่ถ้าสมมุติใส่ไปแล้ว ก็คือแบบ เขาก็คงไม่ฟังอะ นึกออกเปล่า?
เออ
เปล่า?
แต่ต้องต้องบอกไงวะ
เพราะมันไม่เห็นไง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกจำนวนเงินนะมือปืนมันก็อาจจะเอ๊ะแบบเอ้ยรู้จำนวนเงินได้ไงวะอะไรเงี้ยหรือว่ามันผิดคนจริงวะก็อาจก็อาจจะแก้ได้นะแบบเอ้ยสามหมื่น
ยังไงจะตะโกนอะ สมมุติเขา เขาจะเข้ามาฆ่า อย่างเงี้ย บอกว่า "ไม่ ๆ กูจ้าง
<laughs> ไอ้เหี้ยหรือ
แบบว่า ผม
หรือแม่งแบบมืออาชีพจัดอะ
ผมจ้างคุณ
มืออาชีพจัด
" เออ
แบบอ่ะกูล็อกเป้าแล้วมึงเป็นใครกูไม่รู้อะกูดูได้เงินมาแล้วอะไรเงี้ย
ก็ใช่ไง
เออ
แต่ แต่อี อีตานี่ก็มึนนะ มึนจัดเลย
<laughs> เออ
เออ โรค
อ้าวแต่ถ้าฆ่าศักดิ์ชายไปก็จะไม่ได้เงินถึงสามหมื่นดอลลาร์ข้างหลังมา
โรคจัด ก็ใช่
เออก็นายจ้างตาย
ได้ เออ ใช่
เออต้องหาวิธีบอกว่ะ
<chuckles> ก็ ก็ควรนะ
เอออาจจะเขียนใส่กระดงใส่กระดาษ
หรือก็อย่างที่บอกอะแปะแปะป้ายแม่งเลย
<laughs> อย่าฆ่ากู กูเป็นคนให้เงินมึงเหรอเออต้องหาวิธีบอกว่า
เออ เออ บอกว่าก็แบบแปะป้ายอะ ผมเป็นนายจ้าง งี้ได้ไหม?
ผมเป็นนายจ้าง
แต่คนเดินผ่านหน้าห้องก็คงจะงงแปะอะไรของ
ใช่ไงคนอื่นมันก็ต้องเห็นด้วย
เออ
เออแล้วมันแบบมัจจุราชไร้เงาอ่ะมึงจะบอกไงอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ เขาอาจจะอยู่บนฝ้าโรงแรมก็ได้
ไอ้เหี้ย
ใครจะไปรู้
อยู่บนฝ้า เนี่ยน่ากลัวชิบหาย
เออ ไม่ได้ผ่านหน้าห้องไง
โอเคอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับศพใต้เตียงอ่ะสองตอนนี้ตอนนี้มันตลกร้ายมากมันไม่เกี่ยวกับศพแต่ว่าอีตอนแรกมันมันศพเนาะมันศพไปแหละ
ใช่
เออไอที่โยนศพลงไปแล้วคือมันมันก็จะเห็นภาพประมาณหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบในแนวเอาเป็นเรื่องหักมุมตลกร้ายกันของคุณสุรจักรเนาะ
เออใช่ อืม
อ่ะทุกคนสามารถไปสนับสนุนได้นะครับผมสำนักพิมพ์ปรีซึมนะครับราคาปกสองร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อตอนลดน่าจะเหลือแบบร้อยเก้าสิบเออเคยเห็นแบบร้อยเจ็ดสิบ
อะไรแบบนี้
ร้อยเก้าสิบอยู่นะทุกคนสามารถไปกดได้หรือว่าอ่านในอีบุ๊กในเว็บก็ได้นะครับอาจจะถูกกว่าโอเคครับฝากด้วยครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับคือหลอนที่ขอครับเจอใหม่เฮ้ยสคสส่งความสุขปีใหม่เอาอ๋องอ่ะให้ให้มึงพูดอวยพร
อืม
ในฐานะที่บ้านมันใกล้วัดอวยพร
ในฐานะที่บ้านอยู่ใกล้วัดนะครับผม
ใช่
ก็ขอให้แฟน
อ่ะ
ๆ ทุกคนนะครับผม ผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยความสนุกสนานนะครับผม
สนุกสนานครับ
ปีหน้า เริ่มต้นกันใหม่ครับ
เออวางความเครียดไว้ก่อน
ชีวิตใหม่
ไปเออให้มันผ่านไปก่อน
ถูกต้องวางไว้ที่ปีนี้เดี๋ยวไปเริ่มปีหน้าใหม่นะครับ
โอเคครับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผม ครับ
ครับ